ครับวันนี้เราจะมา ดูวิธีใช้งานโทน CTCSS ของเครื่อง Kenwood TH28E กันนะครับ เครื่อง TH28E มี การเข้ารหัสโทน CTCSS ติดมาให้ด้วยแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องหาออปชันใดๆเพิ่มเติมเลยนะครับ เพียงแต่จะใช้งานก็เราก็เปิดโหมดในการใช้งานของมันขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ อย่างแรกก็คือเราก็ต้องเลือกความถี่โทนกันก่อนนะครับ กด ฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ของผมก็จะเป็นกด ปุ่ม range ตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นหมายเลขโทน ที่ใช้งานกันนะครับ จะใช้งานโทนไหนเราก็ เลือกได้เลยนะครับ เราลองเลือกโทนตัวนี้กันนะครับ จากนั้นเราก็กดตัว F นะครับ แล้วก็ CTCSS นะครับหรือเลข 3 ตัวนี้นะครับ สังเกตง่ายๆก็จะมีตัวคำว่า CT ขึ้นอยู่ตรงริมนี้นะครับ เล็กๆนะครับ เราลองใช้ตัว เครื่องวัดดูนะครับว่ามัน ความถี่มันโทนมันได้ไหม มาแล้วนะครับโทน CT 205 เหมือนที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราลองตั้ง อีกความถี่หนึ่งดูนะครับ ตั้งไปเป็น100กับ110.9 ดูนะครับ 10.9 นะครับ เรามาลองใช้ความถี่ โทนตัวนี้กันนะครับ 110.9 มาแล้วนะครับ ถ้าไม่ใช้งานเราก็กด ตัว F ฟังก์ชันหนึ่งครั้งแล้วก็กด CT นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีก็จะเป็นการใช้โหมดปกตินะครับ มาลองกับเครื่อง DJ 195 กันที่ผมเข้ารหัส ปิดหูไว้แล้วนะครับ ที่ความถี่ 110.9 นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองกดความถี่ ไม่มีสัญญาณเปิดนะครับ จะลองกดฟังก์ชันแล้วก็ CT ขึ้นมาแล้วนะครับ หนึ่งสองครับ เสียงโทนมาแล้วนะครับ แสดงว่าโทน built-in ของ TH28E ทำงานได้นะครับ โดยไม่ต้องซื้อออปชันใดๆเพิ่มเติมเลยนะครับ กดตามที่ ข้างต้นที่สาธิตให้ดูได้เลยนะครับ เป็นรุ่นที่น่าใช้แล้วก็มีออปชันมาให้พร้อมแล้วนะครับ สำหรับเจ้า Kenwood TH28E นะครับ ตัวนี้ตัวรักเลยตัว เริ่มคอนซ้ายของผมเลยนะครับ ขายไม่ได้นะครับตัวนี้ ก็จบประมาณนี้นะครับ